พบกับพลังใหม่ แห่งวงการขนส่ง เทเลเทค ใหม่ เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น ด้วยการวัดอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจากหัวฉีดโดยตรง เพิ่มความสามารถในการให้ข้อมูลที่แม่นยำและหลากหลายมากขึ้น มีเสียงพูดเตือนแนะนำผู้ขับขี่
ขับเร็วเกินไปนะคะ รอบเครื่องยนต์สูงเกินไปนะคะ
รู้ละเอียดด้วยข้อมูลอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน พร้อมข้อมูลจากรถ เช่น รอบเครื่องยนต์ ระดับการเหยียบคันเร่ง และยังอัจฉริยะกว่าด้วยรายงานสรุปผู้บริหาร รายงานวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ และรายงานเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพงานขนส่งอย่างแท้จริง
ปกติเราให้เรทน้ำมันลูกน้องอยู่ที่3กิโลเมตรต่อลิตร หลังจากใช้ Teletec มีการแข่งขันตัวนี้ขึ้นมาทำให้ทางผมเนี่ยทราบว่ามันยังคงสามารถประหยัดได้เยอะกว่านี้ มากเลยครับผม เพราะตอนนี้อัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยครับ มันจะไปได้ถึง 3.7 นะครับผม ซึ่งปกติตอนนี้เฉลี่ยที่ลูกน้องทำได้แบบสบายๆเลย ก็คืออยู่ที่ประมาณ 3.4 ถึง 3.5 ซึ่งทำได้แน่นอน ผมใช้ Teletec ดูเกี่ยวกับการติดตามรถนะครับผม แล้วก็ดูระยะทางในการที่เราจะไปรับส่งสินค้า ให้กับคู่ค้า ระยะทางแค่ไหนใช้เวลาประมาณไหน เพื่อที่จะ สร้างความประทับใจให้กับคู่ค้าได้ดีมากตอนนี้ครับ
ในส่วนนี้คือคนขับพัฒนาในการขับขี่ของเขาเพื่อให้ดีขึ้นไปโดยที่มีเทเลเทคเนี่ยควบคุมดูแลอยู่ เหมือนกับเป็นครูฝึกให้กับพนักงานขับรถไป จากการที่เราใช้เทเลเทคเนี่ยทำให้น้ำมันเนี่ยประหยัดไปต่อเที่ยวประมาณ 10% ประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะเลยฮะ
เวลาพนักงานขับรถเนี่ย ใช้อัตรารอบที่สูงเกินไป มันก็มีการแบบสัญญาณเตือน หรือว่าอัตราในการวิ่งความเร็วที่สูงเกินไป มันก็มีการเตือน เราเลยใช้ตัว Teletec เนี่ยเข้ามาควบคุม จะให้เราไปนั่งเตือนทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ แล้วเรามาสรุปของ ดูรายงานของแต่ละคัน แล้วเราสามารถเรียกพนักงานขับรถทุกคนเนี่ยเข้ามาพูดคุยได้ว่า การวิ่งของคุณเนี่ยเดือนนี้มันเป็นอย่างนี้นะ รายงานที่ออกมามันเป็นอย่างนี้นะ คุณต้องปรับปรุงอย่างนี้ นี่คือข้อดีของ Teletec
ฟังก์ชันใน Teletec ที่ชอบมากที่สุดคืออัตราการกินน้ำมันและเตือนคนขับในทุกๆความอันตรายที่จะเกิดขึ้นแม้กระทั่งขับเร็ว เลี้ยวกระทันหันหรือเบรกกระทันหัน
ได้มีการทดลองใช้ระบบของ Teletec เนี่ยนะคะ เราก็ได้รู้ว่าการใช้น้ำมันอัตราจริงๆเป็นยังไง แล้วก็เอาข้อมูลการรายงานพฤติกรรมการขับรถของพนักงานนะคะ เพื่อเอามาปรับปรุงพัฒนาแล้วก็ ลดการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มความปลอดภัย และก็การประหยัดน้ำมันให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
Teletec เนี่ยช่วยให้เราติดตามพฤติกรรมการขับรถของคนขับรถได้ ครับ ดูอัตราการบริโภคน้ำมัน ในการตรวจสอบเลขไมล์เพื่อในการวางแผนเข้าซ่อมบำรุงครับ
ปัจจุบันเนี้ยค่ะใช้ Teletec ในการดูตำแหน่งรถผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งสะดวกง่ายต่อการทำงานเงี้ยค่ะเพราะอยู่ตรงไหนเราก็ดูได้อะไรเงี้ยค่ะอ๋อส่วนใหญ่ที่ใช้ Teletec อยู่ก็คือเหมือนว่าให้เหมือนช่วยในการลดการกระทำฝ่าฝืนค่ะ แล้วก็ไอ้ตรง แล้วมันจะทำให้ถ้าเราไม่ทำฝ่าฝืนปุ๊บมันก็จะทำให้ประหยัดต้นทุนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เลยคิดว่ามันเป็นส่วนที่ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราดีขึ้นค่ะ
หลังจากที่บริษัทของผมได้ใช้ Teletec เข้ามาช่วยในการดูแลเรื่องการขนส่ง ก็ได้ข้อดีจาก Teletec ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็สามารถ save น้ำมันได้ดีกว่าที่เราไม่ได้รู้ข้อมูลของคนขับ แล้วก็สองเรื่องการขับขี่ความเร็วของคนขับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่คนขับค่อนข้างที่จะดูเรื่องความเร็วเป็นพิเศษอยู่ ความปลอดภัยในเรื่องการขับขี่ของคนขับก็ถือว่าโอเค เพราะว่าการวิ่งอัตราความเร็วก็อยู่ในขั้นที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ